ตอนนี้เราได้อาหารปลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารปลากันค่ะ
อ่ะไปลูกป่ะให้อาหารปลานะ
โอเคค่ะยิบซ่าบ้าบ้าเหมือนกันเลยนะคะไปดูค่ะมันมาเลยนะคะ
บรรยากาศโดยรอบของสระของสระน้ำที่อยู่ในบริเวณบริเวณอนุสาวรีย์คุณย่าโมคุณย่าเหลือที่ตำบล สัมฤทธิ์อำเภอพิมายนะคะ เป็นสถานที่เกิดเหตุจริงๆที่ท่านมาออกรบ ตรงนี้นะคะ ตอนนี้จะพาเด็กๆมาให้อาหารปลานะคะ มีปลาเยอะแยะมากมาย ปลาเยอะมากด้วยนะคะ อ่าแกะถุงได้ไหมคะลูก
แกะไม่ได้แกะไม่เป็นแกะ
อ่าเดี๋ยวแม่แกะให้ค่ะ
แกะได้หนูแกะได้
โอ้โห ปลาเยอะมากนะคะรอ
ตอนนี้
รอกินอาหาร เยอะเลยเพียบ
มาเดี๋ยวเราจะให้อาหารปลากัน ไม่มาเลยด้วย นี่ไงปลา โม
อิมบุญรู้จักไหมคะว่าปลาอะไร
ปลา
มีทั้งปลานิล
ใช่
ปลาตะเพีย
ปลา
น
มีปลาไหลด้วย ดูสิ
ปลาดุกก็มีนะคะ
ใช่
ปลาดุก
อยากกินไหม
จะให้อาหาร
เฮ้ยมันมันว่ายน้ำได้อะปลาว่ายน้ำนี่แหละ
ปลาว่ายน้ำ ปลารอกินอาหารกับ
ให้หนูโยนไปที่ไกลที่สุด
ใบบุญกับอิ่มบุญเยอะเลย
โอ้โหว่ายทัน
นี่นะต้มกินแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะโยนให้ไกลที่สุด
เดินลงไป ไปนู่นอ่ะ
ไกลไหม
ไกลอีกอะ
โอ้โห
ได้ไหม ถ้าอยากกิน ว้ายโดนโดนโดนฉันกินได้แล้ว
โยนเลย
แต่ไม่เจ็บ
อิ่มบุญ อิ่มบุญนั่งลงดีกว่าค่ะ อิ่มบุญนั่งลงค่ะลูก นั่งลงเนาะ
เขาเขากินสบายใจแล้ว
เขาใส่เขากินอร่อยอร่อยตอนนี้เราจะเทถุงอาหารปลาให้หมด
โอ้โห เต็มคาราเบล
อืม โอ้ย อิ่มบุญหกหมดแล้วลูก ปลาจะได้กินไหมอ่ะ หนูเทแล้วไม่ลงน้ำเลยลูก
เฮ้ยอยากเอาถุงต่อไป ปลาตัวใหญ่มาก
ทำไมปลา
อยู่ข้างใต้เราแล้ว
ทำไมปลาหน้าปึ้งอ่ะ
อะไรคะลูก
ทำไมปลาหน้าปึ้ง
แต่เขาอดกินแล้วมั้ง
ปลาหน้าบึ้ง
ได้
ปลาเขากินอาหารอยู่ลูก ปลาเขาเลยไม่ยิ้ม
ป่ะเดี๋ยวตอนนี้จะเทลงแล้ว
นะจ๊ะ ปลา ปลา
หมดไปที่เรียบร้อย
ชอบไปอ่ะ อ้าตก ถูกตก
พี่ขอให้ด้วย พี่หมดแล้ว
สาดน้ำใส่ใส่สีเปียกเลย
หนึ่งสองสามเริ่ม
โอเค หมดแล้วลูกอาหารปลาหมดแล้ว พอแล้วค่ะไปอิ่มบุญ
เขากินน้ำ
อิ่มบุญคะ
ต้องกินน้ำเราให้อาหารปลาเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไป ไปที่ศาลย่าเหมือนเดิมเพราะว่าเราจะไปชมบรรยากาศ อยู่กัน
ไป ไปข้างบนลูก
สวัสดีบุญ
อิ่มบุญคะอิ่มบุญเดี๋ยวค่อยไปเล่นของเล่นลูกเรามาดูบรรยากาศกันก่อนค่ะไปแต่แม่พาไปดูบรรยากาศกันก่อนนะ
ปล่อยอิ่มบุญไปก่อนเพราะว่าเพราะว่าอิ่มบุญดื้อมากไม่ยอมอะไร แต่ตอนนี้เราจะไปแล้ว
ได้
นั่นคือ นั่นคือย่าโม
อ๋อ อันนี้เป็นรูปปั้นเหล่าวีรชน ของทุ่งสัมฤทธิ์นะคะ เหล่าวีรชน ของคุณย่าโมคุณย่าเหลือนะคะ บรรยากาศโดยรอบของ อนุสาวรีย์ คุณย่าโมนะคะ บรรยากาศโดยรอบ วันนี้มีประชาชนมาแก้บนกันเยอะแยะ แล้วก็มาขอพรคุณย่ากันเยอะเลย
อยากสวดมนต์
นะคะ เดี๋ยว เราพา ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ในอนุสาวรีย์เหล่าวีรชนทุ่งสัมฤทธิ์นะคะ